ธนบัตรเลขสวยรับซื้อหลักร้อยถึงหลักพันบาทเลยนะครับ มาดูใบนี้กันนะครับ ดูตัวเลขนะครับ ดูที่หมวดตัวเลขนะครับ ใบนี้เลข 5 ล้านนะครับ นี่นะครับ 5000000 นะครับ เป็นธนบัตรเลขสวยนะครับ เลขหลักล้านรับซื้อหลักร้อยถึงหลักพันนะครับ เหรียญ1บาทรุ่นเก่าแบบหายากนะครับ เหรียญ1บาทครุฑแบบในคลิปนี้ผมรับซื้อขั้นต่ำเหรียญละ 1,000 บาทนะครับ ดูก่อนนะครับ ดูก่อนบอกว่ามีนะครับ เหรียญ1บาทครุฑในคลิปนี้นะครับ เป็นเหรียญ1บาทครุฑพระเศียรตรงนะครับดูชัดๆเลยนะครับ ด้านก้อยกับด้านหัวหันไปทางเดียวกันนะครับ พระเศียรตรงนะครับ ไม่ใช่พระเศียรกลับ แบบนี้รับซื้อขั้นต่ำเหรียญละ 1,000 บาทนะครับ รับซื้อสูงสุดเหรียญละ 1,000 บาทนะครับ เช็คง่ายๆนะครับ ดูแค่ 2 จุดเท่านั้นสำหรับเหรียญ1บาทรุ่นนี้นะครับ จุดแรกนะครับที่ผมอยากจะแนะนำก็คือปีพศนะครับ ดูที่ปีพศก่อนนะครับ ถ้าเป็นปีพศ 2529 นะครับ จุดแรกนะครับ ปี 29 แล้วอีกจุดหนึ่งนะครับ ดูที่ช่อฟ้านะครับ ถ้าเกิดว่าปี 29 แล้วเป็นช่อฟ้ายาวนะครับ รับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ 400 สูงสุด 1,000 บาทนะครับ รับซื้อเหรียญละ 200 จนถึง 1,000 บาทนะครับ เหรียญกระสาบที่ระลึกวาระต่างๆ แบบนี้นะครับ จุดสังเกตนะครับ เพื่อนๆสังเกตที่ราคาหน้าเหรียญนะครับ เหรียญในคลิปนี้ที่ผมมารับซื้อนะครับ ไม่ใช่เหรียญ5 บาท 10 บาท หรือว่าเหรียญ20 บาทนะครับ จะเป็นเหรียญชนิดราคา 150 บาทนะครับ ดูที่ชนิดราคานะครับ ดูที่ราคาหน้าเหรียญก่อนนะครับ มีทั้งเหรียญ 150 บาท หรือว่าเหรียญ300 บาท เหรียญ600 บาทก็มีนะครับ รับซื้อแบบนี้นะครับ รับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ 200 จนถึง 1,000 บาทนะครับ เหรียญ10 บาทแบบนี้ขายได้ทุกปีพศนะครับ จุดสังเกตง่ายนิดเดียวนะครับ เหรียญผิดพลาดจากการผลิตแบบไส้เบี้ยวนะครับ ขอบนอกล้นเข้ามาด้านในแบบนี้นะครับ ดูชัดๆนะครับ สีขาวๆล้นเข้ามาด้านในแบบนี้ รับซื้อนะครับ เหรียญละ 200 จนถึง 2,000 บาทนะครับ เหรียญ5 บาทดูแค่ปีพศขายได้เลยนะครับ มีแค่ 2 ปีพศเท่านั้นนะครับ ปีแรกก็คือปีพศ 2546 ปี 46 อันนี้รับซื้อเหรียญละ 300 นะครับ อีก 1 ปีพศนะครับ ปีพศ 2540 ก็จำนวนการผลิตจะน้อยกว่าปี 46 นะครับ ราคารับซื้อก็จะแพงกว่านะครับ เป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยนะครับ เหรียญ5 ปี 40 รับซื้อเหรียญละ 3,000 บาทนะครับ รับซื้อสูงสุดเหรียญละ 5,000 บาทนะครับ เหรียญ10 บาทแบบนี้นะครับ ก็นำเหรียญ10 บาทแบบหายากมาให้ชมกันนะครับ ในคลิปนี้เป็นเหรียญ10 บาทที่มีด้านหัว 2 ด้านนะครับ ลองสังเกต ลองรับชมคลิปแล้วลองไปสังเกตเหรียญที่ผ่านมือท่านมานะครับ ถ้าเจอแบบนี้รับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ 3,000 ถึง 5,000 บาทนะครับ